ครับผมจัดปะครับ
เออ
คือต้องมองชื่อเดียวตอนนี้
ลุย
เป็นหมอค่ะรอบนี้เนี่ยเราต้องช่วยเพื่อนนะคะเราจะต้องหาศพนะคะทุกคนแล้วก็ลากเพื่อนมาชุบนะคะวันนี้หมอแจงจะทำภารกิจและหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำ quest ด้วยนะคะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็แบบ เราก็จะไม่ชนะเอาเนอะ โอเค eva นาจา eva นาจาทำไอ้นี่ แจงวิ่งมาทางด้านขวาเพื่อที่จะมาทำ quest หมอไม่ตายก่อนนะคะหมอต้องไม่ตายก่อนค่ะชาโมคุงชาโมคุงกำลังปิดละวะ ทุกคนทุกคนมานี่มานี่ เอา เอา เอาไม่ไปด้วยก็ได้ อันนี้ อุ้ยอุ้ยกลัวพี่อยู่ แจงเก็บ quest ไว้ก่อนนะคะ แจงแปะเสาขวา
โหวตสิ
อุ้ย
พี่จะโหวตทำไม
ใครใคร
เป็นหมอ
ใครใครเป็นหมอ
ทุบเนี่ย
ใคร
เราหมอมาชุบอะไรอะตายสองกับพวกเราจะ
ไม่ก็
นี่ดิ
ก็ผมเห็นปางไม่กดผมก็เลยยังไม่กด
ไม่แล้วใครเป็นตกลง
หนูไม่รู้พี่หนูวิ่งมาก็เจอสองศพนอนอยู่แล้วหนูก็ยืนรอหมออยู่เนี่ย
เจอศพก็พยายามรอหมอก็ได้พี่
เอ้ยตอนแรกตกใจไงเห็นสองศพพร้อมกันเลย
แล้วศพอยู่ที่ไหน
ศพอยู่ตรงแอดมิน
ห้องแอดมินห้องแอดมิน
อ่าผมพูดให้พี่ชาโมได้พี่พี่ชาโมเดินมากับผมแสดงว่าพี่ชาโมไม่ได้เป็นหนึ่งละ
แล้วโอปอมีใครพูดไม่ได้บ้างโอปออ่ะ
อยู่ห้องกล้องคนเดียวครับห้องกล้องใช่พี่
เมื่อกี้แจงอยู่ขวาแล้วกำลังจะวิ่งมาซ้าย
อ่าเมื่อกี้แกสวนกับพี่
ไอเสาขวาแจงเป็นคนแปะมือ
แล้วเดี๋ยวนะมีใครลงมาข้างล่างกับกับเรากับเราบ้างพี่ชาโม
เสาซ้ายใครเป็นคนแปะมือ
มีตะ
หนูพี่หนู
เอ้า
หนูเป็นคนแปะมือเสาซ้ายคนเดียวครับ
เสาขวาหนูแปะกับจุ๊บแจง
งั้นพี่พี่มีพี่อิ๋วที่น่าสงสัยกับจุ๊บกับ
ไม่พี่อิ๋วไม่ใช่พี่พี่ปอเพราะว่าแจงเดินสวนพี่อิ๋วถ้าพี่อิ๋วเป็นแจงตาย
แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าปางจะเป็นน่ะ
พี่ถ้าเกิดหนูเป็นน่ะพี่ลองคิดดีๆนะถ้าหนูเป็นใช่ป่ะหนูฆ่าหนึ่งศพใช่ป่ะแล้วอีกคนนึงจะวิ่งเข้ามาแล้วไทม์ไลน์ที่มันหนูจะฆ่ามันอยู่ชิดกันขนาดนั้นทำได้ยังไงพี่
ไม่ใช่ก็อาจจะมีคนนึงด้วยไงมีสองคนฆาตกรต้อง double ไง
ปางจะอยู่ตรงนั้นทำไม
ปางซื้อใจเพื่อนปะเนี่ย
มัน double
เออ
ผมว่าปางไม่น่าเป็น
โอเคแจงทำ quest ก่อนดีกว่า รูดบัตรปรืด แตะมือปี๊บ เฮ้ยเฮ้ย ไฟดับ ปางปางหายไปไหน โอเค quest ก็บอกได้ทำ อุ้ย โอ้โห ไอ้ปางแจงรู้แล้วใครเป็น
ใครเป็น
พี่เมื่อกี้แจงอะวิ่งมากับปางแล้วปางอะวิ่งเข้าห้องกล้องวงจรปิดห้องวงจรปิดมี พี่แป้งกับโอปอ
คุณเดินกลับมาก่อนนะพี่
พี่ไม่รู้อ่ะในห้องนั้นมีอยู่สองคนอ่ะพี่แป้งกับโอปออ่ะ
เฮ้ยพี่จะบอกเลยว่าสัญชาตญาณพี่อ่ะ
ไม่ใช่
พี่สัญชาตญาณพี่แม่นมาก
เมื่อกี้สองคนอยู่ในห้อง มีพี่แป้งกับโอปอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
หนูเดินออกมาก่อนนะพี่
เดี๋ยวก่อนพี่อยู่ในห้องกล้องวงจรปิดว้ายวงจรปิด
กล้องวงจรอะไร
เฮ้ยมีพี่รู้พี่อยู่ในห้องกล้องวงจรปิดจริง
เออผมผมบอกก่อนนะผมผมผมจะไม่โหวตใครทั้งนั้นเพราะผมรู้แล้วว่าใครเป็น
แต่ว่ายังไงต่อ
ใครเป็น
แล้วแล้วทำไมพี่ต้องเป็นอ่ะ
เออ
ก็มีอยู่สองคนในห้องอ่ะพี่คือถ้าไม่ใช่สองคนเป็นก็ต้องใครสักคนหนึ่งอ่ะ
คือตอนนี้
แล้วแล้วเราเจอศพปางที่ไหนทำไมแกถึงบอกว่าฉันเป็นอ่ะเพราะว่าฉันอยู่ในห้องวงจรปิดฉันยังไม่เห็นใครเลย
ไอ้ครั้งสุดท้ายเมื่อกี้
ศพที่พี่เจออยู่ซ้ายล่าง แล้วแกรู้ได้ไงว่าใครเจอศพของใครพี่ยังไม่ได้พูดเลยว่าศพของใคร
สีมันขึ้นพี่อิ๋ว
อ่า
ไม่พี่ยังพี่ยังไม่ได้พี่ยังไม่พูดเลยพี่เจอศพใคร
สีมันขึ้น
ผม
เฮ้ยมันจำจำดีขนาดนั้นเลยเหรอ
สีตอน
แจงจำได้มีพี่แป้งกับโอปอสองคน
พี่เอามาก่อนพี่
พี่โหวตโอปอไปแล้วพี่ไม่ชี้นำหรอกแต่พี่โหวตโอปอเฉยๆอ่ะ
ไม่ใช่แต่แต่คือแบบ
พี่ไม่ได้ชี้นำใคร
หนูไม่ได้เจอศพไง
เอ้ยไม่รู้
แจงเห็นเลยสองคนอยู่เดี๋ยวก็ห้องจรปิดจริงๆนะเว้ย พี่อิ๋วพี่อิ๋วต้องช่วยแจงพี่อิ๋ว แจงอ่ะเมื่อกี้แบบ คือมันมีสองคนเดี๋ยวก็ห้องวงจรปิดอ่ะ แล้วคือเป็นโอปอกับพี่แป้งอ่ะ แจง quest หมดแล้วพี่อิ๋วพี่อิ๋วไปไหนอ่ะไปไปไป พี่จะไปไหน มานี่มามานี่มา หมอไม่ได้รักษาใครเลยค่ะ พูดเลยนะคะ สีเขียวเข้มตาย
เอ้าไม่มีหมอแล้วเหรอบอกไว้ก่อนว่าพี่กิตอะยืนเฝ้าศพ ของพี่ไม้โดดเดี่ยวท่ามกลางหิมะและด้วยความเหน็บหนาวแล้วอยู่ดีพอผมผมดูจากกล้องวงจรปิดด้วยแล้วผมพยายามหาพี่กิตอยู่พอหาอีกทีนึงเป็นศพ
ฮะ
What
พี่อันนี้ขอพูด
ไม่แล้วมันเหน็บหนาวยังไงวะเดี๋ยว
ขอ ขอพูดอย่างหนึ่งได้ปะ
มันมีหิมะไง
หิมะไง
คือเมื่อกี้พี่อิ๋ว พี่ป๊อปแจงเจอกันตรงหน้าละวาใช่ไหมแจงพูดก่อนนะว่า
อ่า
แจงอะเป็นหมอแต่แจงลืม
เอ้า
แจงลืมเอาไปชุบ
คุณลืมหน้าที่ตัวเองได้ยังไงครับ
แจงลืมเอาไปชุบ แต่แจงเป็นหมอ
ไม่งั้นนี่ก็แสดงว่าเป็นว่าว่าเป็นโอปอกับ zbing จริง
หนูไม่ได้เป็นพี
ว่า
ต้องเป็นสองคนต้องเป็นสองคน
่
แต่เมื่อกี้
เฮ้ย
แน่
คำคำคำ
พี่ป๊อปพี่
มันจะเป็น
ว่าไม่ได้
ป๊อปพี่อิ๋วแจงอยู่ด้วยกันน่ะ
สองคนได้ไงอ่ะ
คำว่าไม่ได้เป็นอ่ะใครๆก็พูดได้เพราะพี่กับไอ้
ใช่
ไม่แล้วมันแล้วมันจะเป็นสองคนได้
จ่าไปอยู่ด้วยกันตลอดเลย
มูลนะพี่
ยังไงอ่ะ
ๆเอ้าเพราะว่า
มันไม่มีมูลนะพี่
พี่กิตอะเฝ้าศพของพี่ไม้อยู่แล้วพอเดินมาอีกทีนึงพี่กิตก็ตายคาที่เลย
แป้งแป้งพี่ถามคำถามจิตวิทยาแป้งคำหนึ่ง
อะ อืม
แป้งคิดว่าใครเป็น
ไม่รู้
พี่ถ้าไม่โหวตตอนนี้จบแล้วนะเอา
อ่า
พี่โหวตโอปอ
ก็หนูไม่รู้อ่ะ
เอาโอเคโอปอก่อน
พี่โหวตโอปอ
อ่าเชื่อผมผมเชื่อว่าสองคนนี้ผมเชื่อว่าสองคนนี้
โอปอโอปอปะ
ใครอะพี่ไม่
ผมผมผมอยู่กับจับจางตลอดผมบอกให้จริงๆ
แจงเป็นหมอ
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
เนี่ยแล้วเกมแล้วเกมก็จะจบลงโดยที่เราจะโหวตแป้งต่อเนี่ยมันก็จบละ
นี่ เอ้ยอาจจะจบแล้วก็ได้
เฮ้ยไม่รู้
นี่ไง นอน
จบยัง ยัง
ยัง
ไอ้ยา เฮ้ยเขาปิดไฟว่ะทุกคน เฮ้ยไม่มีคนเปิดไฟเหรอ ไม่มีคนเปิดไฟเหรอ ถามจริง โอ้โหพี่แป้ง พี่แป้งฆ่าแจง พี่อิ๋ว
นั่นไง
ชัด
นั่นไง
zbing มีอะไรจะพูดไหมครับ
พี่ป๊อปชัดเจนมาก
โอ้พี่อิ๋วพูดดิ
พี่พี่จะบอกให้ว่างานนี้พี่เข้าข้างแป้งเต็มที่เลย
อ่ะพี่พี่พี่อิ๋วบอกให้แป้งเล่าเหตุการณ์เดี๋ยวให้แป้งเล่าเหตุการณ์
หนูขอพี่อยู่แค่ครั้งเดียวพี่อยู่โหวตพี่ป๊อปให้หนูหน่อย
ใช่แป๊บนึงแป้งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
เราเรามารุมโหวตป๊อปกันดีกว่า
ใช่พี่อิ๋วพี่อิ๋วแป้งเล่าเหตุการณ์ก่อนทำไมเป็นพี่อ่ะ
ก็เพราะว่าหนูเห็นพี่ป๊อปอะเข้ามาในประตูก่อน
ป๊อปมันจบแล้วป๊อปโหวตเถอะเชื่อพี่พี่อย่ารู้
พี่อยู่กับพี่อิ๋ว
หนูเห็นพี่ป๊อปเข้ามาหน้าประตูก่อน
พี่อยู่ด้วยกันแป้งพี่อยู่ด้วยกัน
แต่ว่าคือหนูโหวตไม่ทันพี่อิ๋วเพียงแค่เสี้ยววินาทีของพี่อิ๋วอะกระพริบตาพอดีพี่อิ๋วก็ไม่เห็นหรอกว่า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โอ้ยแอบไปอยู่คนละทางกันเลย
ตาม